สวัสดีครับทุกคนครับ เช้าวันนี้ครับ ก็สิมานะครับพาทุกคนมาทักมาทาย แม่ใบเตยนะครับแม่ใบเตยแม่พังใบเตยนะครับพามาเยี่ยมมายาม แม่พังใบเตยอีกเทื่อนึงครับหลังจากที่เพิ่นตกลูกนะครับ พลาย ขวัญเงินนะครับเด้อนะครับเจ้าของเพิ่นก็คือพ่อล่อ นะครับพ่อลอตั้งชื่อไว้ พลายขวัญเงินครับ เนี่ยฮะน้องขวัญเงิน นะครับมื้อนี้ก็เลย นะครับพามาเยี่ยมมายามมาทักมาทายครับ พลายขวัญเงินนะครับน้องกำลังน่ารักเลยครับเนี่ยครับ เดินต้องแตงต้องแตงมาแล้วกำลังน่ารักน่ารักเลย <coughs> พลายขวัญเงิน นะครับ จากวันนี้นะฮะหลังจากที่นะครับคลอดออกมา วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมาถึงวันนี้ยี่สิบห้าก็ได้สี่วัน นะฮะมีอายุได้สี่วันนะครับพลายขวัญเงินครับ อายุสี่วันครับ เนี่ยฮะ ลูกชายพ่อชะลอครับลูกชายพ่อชะลอ นะฮะขวัญเงินขวัญเงินนะครับน่ารักน่ารักเลยครับอายุสี่วัน นะครับมื้อนี้ก็มาทักมาทายเนาะครับเนาะเยี่ยมยามถามข่าว เนี่ยครับ แม่ พังใบเตย นะครับกับสุขภาพ ร่างกายสมบูรณ์ครับนะร่างกายสมบูรณ์ นะครับแข็งแรงกระปี้กระเป๋าดีนะครับ หลังจากที่ตกลูก มาแล้วสี่วันนะฮะร่างกายก็แข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ นะครับฟื้นโตได้เร็วครับฟื้นโตได้เร็ว นะครับฟื้นโตได้ได้เร็วมากเลย นะครับเมื่อนี้ก็ หลังจากที่พาทุกคนทุกท่านนะครับมา มาเยี่ยมมายามเพิ่นในช่วง มื้อที่เพิ่นตกลูกเนาะครับเนาะตกลูกหรือคลอดลูกบ้านเฮา ก็เป็นเวลาได้สี่วันแล้วนะครับมื้อนี้ยามมื้อเช้ามื้อนี้ครับก็มาเยี่ยมมายามเพิ่น นะครับว่าอยู่ดีมีแห้งบ่นะครับเนาะนะมาเห็นแล้วเพิ่นก็อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์รวดเร็วมากเลยครับ นะครับเพิ่นก็มา ทักทายนะครับแล้วก็พามาเบิ่งน้องเนี่ยครับขวัญเงินนะครับน้องขวัญเงินหรือพลายขวัญเงินอายุสี่วัน นะฮะน่ารักน่ารักเลยนะฮะกำลังจะ ไปกินนมครับ เช้าเช้าแบบนี้หิวนมแล้วครับหิวนมแล้ว กำลังหานมนะครับกำลังมองหานมอยู่ นะครับ หาแล้วนะครับ นี่ครับ นะผู้ดูแลนะครับเช้าเช้านะฮะเจ้าที่คนดูแล นะฮะก็จะไปหาหญ้านะฮะไปเกี่ยวหญ้าหาหญ้ามานะครับให้ ช้างนะครับให้ ช้างช่วงเช้าๆนะครับ นะแม่พลาย ไม่ใช่ครับโทษทีแม่พังนะครับแม่พังนะฮะก็ได้กินหญ้า เขียวๆงามๆเลยครับกินหญ้าเขียวๆงามๆเลย นะช่วงเช้า นะเป็นอาหารของช้างหญ้าอ่อนๆเขียวๆนะครับกินอย่างอร่อยอร่อยเลย ขวัญเงินครับขวัญเงิน พลายขวัญเงินขวัญเงินครับมานี่เร็ว ขวัญเงิน ขวัญเงินมานี่มานี่เร็วขวัญเงินเนี่ยฮะ น่ารักน่ารักครับ พลายขวัญเงินอายุสี่วันครับ เห็นไหมครับอายุสี่มือครับพลายขวัญเงิน นะครับน่ารักมากๆเลย เพิ่งเพิ่งคลอดนะครับน้อง ครับก็พามานะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็พามาเยี่ยม นะมาชม มาเยี่ยมแม่พังใบเตยนะฮะหลังจากที่ ตกลูกนะฮะหรือคลอดลูกมาแล้ว สี่วันนะฮะสี่วัน แล้วก็ พามาดูอาการกันนะครับก็เห็นแล้วชื่นใจครับเห็นแล้วก็ชื่นใจ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างเลยนะฮะถือว่าเป็นแม่พังที่แข็งแรงมากๆนะครับแข็งแรงมากๆเช้าเช้าควานช้างก็จะนำหญ้านะครับมาให้แม่ พังใบเตยนะครับได้รับประทาน ตอนเช้าๆกันนะครับ เห็นไหมครับน่ารักไหมครับทุกคน นะ ก็กำลังกินนมนะครับกำลังกินนม พลายขวัญเงิน นี่ก็พยายามที่จะ กินนมจากเต้านะครับของแม่ ใบเตยนะครับของแม่พังใบเตย นะครับจะมาเปล่าไม่รู้ ขวัญเงิน ขวัญเงินเอ้ย ขวัญเงินนี่เร็ว ขวัญเงิน นะอาจจะยัง ไม่คุ้นชื่อนะครับอาจจะยังไม่คุ้นชื่อ อาจจะยังไม่คุ้นชื่อ จะเรียกไปนานๆนะฮะสร้างความคุ้นเคยคุ้นชินกับเสียงแล้วก็ชื่อที่เรียกนะครับ นะทุกวัน มาสร้างปฏิสัมพันธ์ทุกวันก็จะคุ้นเคยคุ้นชินกับชื่อ นะก็จะเรียกปุ๊บก็จะมาปั๊บเลยนะครับเพราะว่าช้างที่อยู่ในที่นี้ก็จะมีการฝึกนะครับฝึก เรียนรู้เกี่ยวกับการ <coughs> อยู่นะครับเกี่ยวกับการอยู่แล้วก็ดำรงชีวิตนะครับ เร็วขวัญเงิน <coughs> ขวัญเงินเอ้ยมานี่เร็ว ขวัญเงินเอ้ยมานี่เร็วขวัญเงิน ขวัญเงินมานี่เร็วขวัญเงินมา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  ขวัญเงินมาเร็ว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  เดินมาเดินมา เนี่ยกำลังมากำลังจะ กำลังฟังเลยนะฮะกำลังฟังอยู่นะครับขวัญเงินเอ้ยมาเร็ว มานี่มามานี่มา มานี่มา ขวัญเงินขวัญเงินนะครับก็จะมีการดูแลกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เหมือนครอบครัวนะฮะนี่ก็เหมือนครอบครัว ก็จะดูแลทักทายกันนะครับ นะก็คล้ายๆเป็นลูกเป็นหลานอะไรเนี่ยก็ดูแลกันพี่นะฮะตัวนี้ก็เป็นพี่เชือกนี้เป็นพี่ นะครับเป็นพี่ คลอดออกมานะฮะก็ หลายเดือนเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นพี่ นะตัวนี้เป็นน้องนะครับ พ่อพลายขวัญเงินนี่ก็เป็นน้องนะครับอายุได้สี่วัน นะก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นำช้างนะฮะ ที่เพิ่งคลอดนะครับมาพัก นะเพื่อ เอ่อเขาเรียกว่า เพื่อจะได้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับดูแลความปลอดภัยนะครับดูแลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยสุขภาพ นะครับก็จะมีควานช้างดูแลอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่แม่ช้างแม่พังเนี่ยคลอดลูกนะครับก็จะมีเจ้าที่มาดูแล นะครับนำอาหารมาให้ทุกเช้าดูแลความสะอาดนะครับเช้านี้ยังยังไม่ได้เคลียร์นะครับแต่สายๆมาหน่อยก็จะเคลียร์ความสะอาดนะครับเก็บ เศษหญ้าเก็บมูลช้างอะไรพวกนี้ ครับผมเช้ามื้อนี้ก็นี่แหละครับพามาทักมาทายพามาเบิ่งมาชมนะครับเนาะเยี่ยมยามถามข่าวแม่พังใบเตย นะครับซึ่งเพิ่นตกลูกออกมานะครับ ได้สี่มื้อนะครับก็พามาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับคลิปนี้ก็ สำนีก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจนะครับเขามาเบิ่งมาชมกันครับขอบคุณครับ
รถไหน